เกิดเป็นผู้หญิงใครๆก็มันอยากจะอึมขึ้นทุกคนนะคุณผู้ชม ต้องดันนมออกทีวีจะบ้าหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย คือเอางี้ดีกว่ามีน้อยมีมาก ก็ขอไม่ว่าจะมากหรือน้อยอย่าให้มันหย่อนคล้อยกันไปตามแรงโน้มถ่วงแล้วกัน มีน้อยก็ขอให้มันชูชันมีมากก็ขอให้มันเต่งตึง มันมีอะไรกินบ้างอ่ะเดี๋ยวมาดูกัน
พี่แม่ครับ
อะไร
ขอไปดูด้วยได้ไหมพี่
อยากมีนมเหรอ
อยากเอาให้แฟนใหญ่ขึ้นนิดนึง
อ่ะดูไว้ บอกแฟนกินนะกินเองระวังนมใหญ่กว่าแฟน
บ้ามันจะใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ
1ไข่ไก่มีโปรตีนซ่อมแซมเนื้อเยื่อทรวงอกให้กลับมาแข็งแรงอีกครั้งหนึ่ง นะไข่ไก่อย่างแรกอันที่สองที่ชื่นชอบคือปีกไก่เลิศ
ปีกไก่เนี่ยนะ
ชอบมากปีกไก่ก็มีแหล่งโปรตีนที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยคอลลาเจนธรรมชาตินะจ๊ะอันนี้ปีกไก่นี่ก็เป็นที่ชื่นชอบอันที่3ก็คืออัลมอนด์และถั่วชนิดต่างๆก็ชะลอในการหย่อนคล้อยของหน้าอกนั่นเองนะจ๊ะอันต่อไปก็คืองาดำค่ะมีวิตามินอ e สูงนะคะกินประจำก็ช่วยเพิ่มขนาดหน้าอกได้
โอ
แต่ก็ไม่ใช่จ้วงตักกินเป็นข้าว
้
พูดอย่างนี้เดี๋ยวงาดำจะขาดตลาด อันต่อไปมะละกือ
มะละกอ
ค่ะบำรุงทรวงอกนะคะให้มันเต่งตึงกันอยู่เสมอค่ะและอันนี้ flaxseed อันนี้นะที่เคยนำเสนอนะใส่โยเกิร์ตกินตอนเช้าอะไรอย่างนี้ก็ช่วยบำรุงเนื้อเยื่อภายในทรวงอกให้กระชับมากยิ่งขึ้นนะจ๊ะน้ำมันมะพร้าวเอ้ยไม่ใช่นี่น้ำมะพร้าว ไม่ได้เอาไว้ล้างหน้า
อันนั้นมันงานศพ
นี่เป็นแหล่งฮอร์โมนเพศหญิงชั้นดีเพิ่มไซส์หน้าอกคุณได้ เย็นชื่นใจ
ไหนลองดูดอุ้ยใหญ่ขึ้นจริงๆด้วย โอ้ยคัดมาเลย คัดน้ำมะพร้าวที่ดีมาเลย
อยากใหญ่เร็วๆ
ครับ
ให้เอาลูกมะพร้าวยัดเข้าไปเลย
อันนี้มันทางลัดไปใจเย็นๆคุณพี่
รำคาญบ้าหรือเปล่าดูดปุ๊บใหญ่ปั๊บต่อไปจมูกข้าวสาลีก็ช่วยให้ระบบไหลเวียนเลือดบริเวณทรวงอกของเรานั้นมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ผักผลไม้รู้อยู่แล้วฟื้นฟูการหมุนเวียนของเลือดบริเวณหน้าอกได้นะคะคุณเพราะฉะนั้นสะดวกอย่างไรก็รับประทานอย่างนั้นแต่ถ้าจะรับประทานทุกอย่างเลยเพราะจริงๆไอ้ของที่พูดเหล่านี้เนี่ยมันไม่ใช่มีประโยชน์เฉพาะทรวงอกคุณเท่านั้นมันมีประโยชน์ต่อร่างกายทั้งร่าง นะคะเพราะฉะนั้นก็ รับประทานกันแล้วก็อย่าลืมออกกำลังกายทรวงอกด้วยนะคะคุณไม่ใช่แบบว่ากินอย่างเดียวแล้วก็แหมอยู่ดีมันจะดึงขึ้นมาเลยก็ต้องมีท่าออกกำลังกายด้วยอะไรด้วย
ใช่
อ่ะพร้อมนะคะคุณ
พร้อมครับส่งไปหนึ่งบทเพลง
เดี๋ยว อ่ะวันนี้ลากันไปก่อนราตรีสวัสดิ์ค่ะ
ดูเธอออกจะเซ็กซี่ยามที่ ไม่ยอมเคยสายเอวสายเอว เอวบางหุ่นเธอเซ็กซี่ยามที่ แค่มองก็สั่น